สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูอนุทินอีกแล้ว วันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชา ประวัติศาสตร์ เรื่องความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นักเรียนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศที่หนึ่งคือสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา มีเมืองหลวงคือเนปิดอว์ ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ เดิมเป็นที่ตั้งของอาณาจักรโบราณได้แก่อาณาจักรพยูหรือศรีเกษตร นับถือพระพุทธศาสนา ทางตอนเหนือเป็นที่ตั้งของอาณาจักรพุกาม ทางใต้เป็นอาณาจักรมอญ อาณาจักรพุกามมีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่คือพระเจ้าอโนทราหรืออนิรุทธ ทรงขยายอำนาจได้กว้างใหญ่ และทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา พม่าได้ทำสงครามกับอังกฤษหลายครั้งจนตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า และได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หลังจากได้รับเอกราชพม่าก็ได้มีปัญหาทางการเมืองมาโดยตลอดและในปัจจุบันกำลังเข้าสู่กระบวนการพัฒนาประเทศในทุกๆด้านอย่างเข้มข้น ประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศที่สองคือ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีเมืองหลวงคือเวียงจันทน์ ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เดิมเป็นที่ตั้งของอาณาจักรล้านช้าง ที่ต่อมาได้แยกออกเป็นสามส่วนคือ หลวงพระบาง เวียงจันทน์ และจำปาสัก ลาวได้ตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ปลายสงครามโลกครั้งที่สอง ตกเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่นและได้รับเอกราชในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หลังจากที่ได้รับเอกราชจากฝรั่งเศส ลาวก็ได้มีปัญหาภายในประเทศ เช่น การแย่งชิงอำนาจทางการเมือง จนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด พรรคประชาชนปฏิวัติได้ปกครองลาวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศที่สามคือ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม มีเมืองหลวงคือฮานอย ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เดิมเป็นที่ตั้งของอาณาจักรนามเวียด ได้ถูกจีนยึดครองเป็นระยะเวลานานนับพันปี ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบห้า เปลี่ยนชื่อเป็นเวียดนาม โดยบริเวณตอนกลางของเวียดนามเป็นที่ตั้งของอาณาจักรจามปา อาณาจักรนี้ได้ทำสงครามกับขอมและเวียดนาม สุดท้ายอาณาจักรได้ล่มสลาย เวียดนามตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จึงได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์ เพราะฝรั่งเศสแพ้สงครามต่อขบวนการเวียดมินห์ของเวียดนามที่เดียนเบียนฟู ภายหลังเวียดนามได้รับเอกราชจากฝรั่งเศส เวียดนามเหนือพยายามรวบเวียดนามใต้ให้เป็นประเทศเดียวกัน จึงเกิดเป็นสงครามเวียดนาม แต่ก็สามารถรวมประเทศได้สำเร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า และมีการสถาปนาอาณาจักรสังคมนิยมเวียดนามขึ้นเป็นการรวมประเทศเวียดนามอย่างเป็นทางการ ประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศที่สี่คือ ราชอาณาจักรกัมพูชา มีเมืองหลวงคือพนมเปญ ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ของราชอาณาจักรกัมพูชา เดิมเป็นที่ตั้งของอาณาจักรฟูนัน ซึ่งเกิดความแตกแยกภายใน อาณาจักรขอมหรือเขมรโบราณจึงเข้ามามีอำนาจแทน กัมพูชาได้ตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เจ้าสีหนุ ประมุขในขณะนั้นได้ทำการเคลื่อนไหวกดดันเพื่อเรียกร้องเอกราชคืนจากฝรั่งเศส โดยมีเวียดนามเป็นกำลังหลักในการต่อสู้ นั่นคือสงครามเดียนเบียนฟู กัมพูชาจึงได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีการเลือกตั้งครั้งใหญ่ โดยพรรคสังคมราษฎร์นิยมของเจ้าสีหนุชนะการเลือกตั้ง ทำให้เจ้าสีหนุได้เป็นผู้นำสูงสุดติดต่อกันมายาวนานกว่า สิบ ปี แต่ถูกกดดันจากพรรคคอมมิวนิสต์จนต้องลี้ภัยไปยังประเทศฝรั่งเศส กัมพูชาจึงได้เปลี่ยนการปกครองมาเป็นแบบสาธารณรัฐ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เขมรแดงได้ขึ้นมาเป็นผู้นำ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กองกำลังสหชาติจัดให้มีการเลือกตั้ง ซึ่งนับเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกของกัมพูชา มีเจ้ารณฤทธิ์และฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อมาฮุนเซนทำการยึดอำนาจจากเจ้ารณฤทธิ์จนได้ครองอำนาจการปกครองกัมพูชามาจนถึงปัจจุบัน ประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศที่ ห้า คือ สหพันธรัฐมาเลเซีย มีเมืองหลวงคือกัวลาลัมเปอร์ ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ของสหพันธรัฐมาเลเซีย เดิมเป็นที่ตั้งของอาณาจักรโบราณ เช่น อาณาจักรศรีวิชัย และอาณาจักรลังกาสุกะ เป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางการค้าเป็นอย่างมาก มาเลเซียได้ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า และได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศที่ หก คือ เนการาบรูไนดารุสซาลาม หรือบรูไน มีเมืองหลวงคือบันดาร์เสรีเบกาวัน ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ของบรูไน ในอดีตเคยเป็นรัฐสุลต่านที่มีอาณาเขตตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียวเกือบทั้งหมด และส่วนหนึ่งของเกาะซูลู ปัจจุบันเป็นดินแดนของประเทศฟิลิปปินส์ การเข้ามาของสเปน ฮอลันดา และอังกฤษ ทำให้บรูไนเสียดินแดนไปจนเหลือพื้นที่เท่าในปัจจุบัน และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด บรูไนตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ และในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองถูกญี่ปุ่นยึดครอง บรูไนได้รับเอกราชสมบูรณ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศที่ เจ็ด คือ สาธารณรัฐสิงคโปร์ มีเมืองหลวงคือสิงคโปร์ ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ของสาธารณรัฐสิงคโปร์ เดิมสิงคโปร์มีชื่อว่า เทมาเส็ก หมายความว่านครแห่งทะเล ต่อมากษัตริย์ไตรภูวนาถแห่งอาณาจักรศรีวิชัยได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นสิงหปุระ หมายความว่าเมืองของสิงห์ เป็นเมืองท่าสำคัญของอาณาจักรศรีวิชัยในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสอง เซอร์สแตมฟอร์ด แรฟเฟิลส์ เจ้าหน้าที่ของบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษได้ขอเช่าสิงคโปร์จากสุลต่านยะโฮร์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ สิงคโปร์ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด สิงคโปร์ได้แยกตัวออกจากมาเลเซีย ประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศที่ แปด คือ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย มีเมืองหลวงคือจาการ์ตา ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ของสาธารณรัฐอินโดนีเซีย คือ เดิมเป็นที่ตั้งของอาณาจักรมัสปาฮิตและอาณาจักรมาตารัม ฮอลันดาหรือเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศตะวันตกประเทศแรกที่เข้ามาในประเทศอินโดนีเซีย ในปีพุทธศักราช สองพันส สี่ร้อยแปดสิบห้า ญี่ปุ่นเข้ายึดครองอินโดนีเซีย จนประกาศเอกราชได้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ภายใต้การนำของซูการโนและดอกเตอร์โมฮัมหมัด ฮันตา ภายหลังการประกาศเอกราช อินโดนีเซียมีปัญหาทางการเมืองและเศรษฐกิจ มีการปฏิวัติที่นำไปสู่การนองเลือด ปัญหาการเมืองภายในที่สำคัญคือการเรียกร้องแบ่งแยกดินแดนในพื้นที่ต่างๆ เช่น อาเจะห์ ซึ่งยังคงเป็นปัญหามาถึงปัจจุบัน ประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศที่ เก้า คือ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ มีเมืองหลวงคือ มะนิลา ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ของสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ คือ เฟอร์ดินานด์ แมกเจลแลน นักเดินเรือชาวโปรตุเกสเป็นผู้ค้นพบหมู่เกาะฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ได้ตกเป็นอาณานิคมของสเปนหลายร้อยปี และได้รับเอกราชจากสเปนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด และต่อมาได้ตกเป็นอาณานิคมของสหรัฐอเมริกาจนได้เอกราชอย่างสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศที่ สิบ คือ สาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเต หรือติมอร์ตะวันออก มีเมืองหลวงคือ ดิลี ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ของติมอร์เลสเต คือ ประเทศติมอร์เลสเตตกเป็นอาณาจักรนิคมของโปรตุเกสในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ติมอร์เลสเตได้รับเอกราชจากโปรตุเกส ต่อมาฮอลันดาเข้ามาปกครองในระยะหนึ่งก็ถอนตัวออกไป จึงเป็นโอกาสของอินโดนีเซียที่เข้ามาครอบครอง และผนวกเป็นจังหวัดที่ ยี่สิบเจ็ด ของอินโดนีเซีย ติมอร์เลสเตแยกตัวจากอินโดนีเซียโดยมีสหประชาชาติคอยดูแลให้ความช่วยเหลือ ภายหลังจากที่ชาวติมอร์เลสเตได้ถูกรัฐบาลอินโดนีเซียปราบปรามอย่างรุนแรง และในที่สุดรัฐบาลอินโดนีเซียก็ให้การยอมรับให้ติมอร์เลสเตแยกตัวเป็นเอกราชเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็จบลงไปแล้วสำหรับความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่อไปนะคะให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และการปกครองของประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เมื่อนักเรียนศึกษาเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานตามที่คุณครูมอบหมาย ใบงานเรื่องประเทศเพื่อนบ้าน ให้นักเรียนสรุปประวัติศาสตร์ สภาพสังคม เศรษฐกิจ การเมือง การปกครองของประเทศเพื่อนบ้านมาหนึ่งประเทศนะคะ โดยทำเป็นตาราง ดังภาพ นักเรียนอย่าลืมส่งงานให้ทันเวลาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ